มาแล้วมาแล้วจ้า เดี๋ยวทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆดูกันนะจ๊ะวันนี้ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นของเนเธอร์แลนด์จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆสบายดีกันหรือเปล่าจ๊ะ พี่ตู่ก็วันนี้จะมาทานอาหารแบบง่ายๆไม่ไม่ไม่ทานข้าววันนี้ จะทานอ่าอ่าปลาหมึกทอดจ้ะ แล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเองจ้ะกำลังตำอยู่เลยกระเทียมพริกไทย ยกสากให้ดูเลยกำลังตำอยู่จ้ะก็มีกระเทียมพริกไทย แล้วก็พริกหอมพริกเม็ดน้อยๆนะพี่ตู่ซื้อมากิโลที่เมืองไทยพี่ตู่ก็เอาใส่ตู้แข็งไว้เอาออกมาทาน ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะตำเสร็จแล้วจ้ะโอ้ขออภัยโทษเสียงดังพริกซีฟู้ดพี่ตู่นะจ๊ะเดี๋ยวจะให้ดูจ้ะเอาออกจากครกก่อนทำเองเลย สบายสบายนี่ก็จะบีบมะนาวลงไปจ้ะเนี่ย ช้อนใหญ่จัง ช้อนเล็กๆหน่อย ไม่ใช่ ช้อนส้อม เอ้ยเนาะ เขาเอามาปนกันเนาะพี่ตู่จะแยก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  ทุกช้อน ทะเลาะกันเรื่องช้อนนี่แหละ เขาไม่เอาตามไซส์เอาใส่ใส่ออกจากที่ล้างจานก็เอามาโยนโยน ใส่ผงนัว สองจอกนะจ๊ะ อู้ กระเด็นกระดอน บีบมะนาวจ้ะ ทำของเราเองอร่อย สุดๆตู่ไม่ค่อยซื้อหรอกที่เขาขายซีฟู้ดขวดๆนะอาจจะอร่อยก็ได้แต่ยังไม่เคยซื้อ จะตำเองใส่พริกไทย นี่สักพอแล้วเปรี้ยว วันนี้ทอดปลาหมึกจ้าปลาหมึกตัวใหญ่ๆ ทานปลาหมึกวันนี้ไม่ทานข้าวเบื่ออาหาร น้ำปลาลงไปนะจ๊ะ ไหม น่าทานนี่ ซีฟู้ดเนี่ยพริกเนี่ย ขยำข้าวอร่อยเนี่ยพี่ตู่เคย หุงข้าวสวยร้อนๆอ่ะพี่ตู่ เอามาขยำโอ๊ย ซีฟู้ด พี่ก็ทานได้หลายอย่างเนาะ ชิมแป๊ะชิมหน่อยนึงจ้ะ อือหือ สุดยอดของความอร่อย อุ้ยแซ่บซีฟู้ด ใส่น้ำปลาหน่อย ถ้าอยากให้อร่อย ใส่ผักชี สักหน่อยพี่ตู่ซื้อผักมาเยอะเลยแล้วน่ะ ยังไม่ได้เอาออกเลย คุยกับแม่ติ๊กแป๊บนึง ต้องขอตัวเพราะว่าพี่ตู่ก็ต้องไปหาผัก เพราะขาพี่ตู่ไม่ดีถ้าแฟนอยู่บ้านวันนี้อีกวันนึงอ่ะ จะออกไปช้อปปิ้งจ้ะ เพราะตัวเองหิ้วของหนักไม่ได้หมอไม่ให้หิ้ว เดี๋ยวขามันจะมาหักอีก ใส่ผักชีถ้าจะให้หอมๆก็ซอยผักชีหน่อยนะจ๊ะ ใส่ไปใน ซีฟู้ดเออ ที่เราทำอยู่เนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดอะ เดี๋ยวเราก็คนคนคนลงไปอือหือ อร่อย ไม่ได้ทำนานแล้วเนี่ย ไม่มันมันจะผิดกันเลยนะ พริกไอ้ไอ้แดงๆนะเอามาทำ เออพริกซีฟู้ดไม่อร่อย สู้พริกหอมเราไม่ได้เม็ดน้อยๆนะเพื่อนๆเม็ดเขียวๆแดงๆพริกชี้ฟ้า ถ้ามาทำแล้วมันจะเข้ากันน่ะ มันหอม แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ ซอย ผักชีลงไป ผักเยอะเลยยังไม่ได้ล้าง แต่อันนี้ผักชีที่ซื้อมาร้านไทยมีอยู่แต่ใส่ไปเห็นไหม เราก็คนลงไปเนี่ย เปล่าจ๊ะ ของอร่อยเราก็ต้องใช้เวลาเนาะเพื่อนๆจ๋า ต้องตำต้องอะไร เดี๋ยวพี่สุจะให้ดูว่าทาน เนี่ยโอ้โห มันสุดยอดแล้วจ้าเนี่ยอร่อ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 ย แซ่บ เผ็ดดีด้วย ข้าวเจ้าร้อนๆมีข้าวเจ้าอยู่ ทอดมันเมื่อวานนี้ทอดมันปลากายก็ยังอยู่เลย เนี่ยมันทานปลาปลามั่งเนาะ เมื่อวานนี้ก็ปลาทอด ทอดมันปลา ปลากายวันนี้ก็ วันนี้ก็เอา ปลาหมึกมาทอดจ้ะ สำเร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ตู่ให้ดูนะ ให้พี่ตู่ทอดไว้แล้วเนี่ย ปลาหมึกจ้ะ เพื่อนๆเคยเห็นปลาหมึกวงๆอย่างนี้ไหมแต่ปลาหมึกตัวใหญ่นะใหญ่เลยอ่ะมีพี่ตู่เคยเห็นอยู่ ทีนี้ก็เอามาหั่นเป็นเป็นวงวงวงเนี่ย เอามาใส่แป้งนิดหน่อย เนี่ยเห็นไหม นี่ปลาหมึกนะจ๊ะ แล้วเราก็ พริกซีฟู้ด นั่งทานนั่งจิ้มไปเพลินๆ อร่อย ซื้อมาแล้วก็เอามา เห็นไหมซีฟู้ดจ้ะ ปลาหมึกจ้ะ ปลาหมึกเป็นวงตัวใหญ่ๆอ่ะ ต้องเอามาทอดมาทำอย่างอื่นก็ไม่ค่อยอร่อยหรอกพี่ตู่เคยเอามา เอามายำไม่อร่อย ต้องปลาหมึกอีกอย่างนี่ผักเยอะๆนี่ ผักสวยๆแอม กับ ปลาหมึก ทอด แล้วก็พริกซีฟู้ดจ้ะตำเองทำเองจ้า น่าทานไหมเอ่ย ดูจ้ะ เหมามาเลยเนี่ยอยาก อยากกินแบบนี้ไม่อ้วนหรอก เพราะพี่ตู่อาทิตย์หน้าต้องไปหาหมออีกแล้ว เดี๋ยวเราก็มาชิมสิ ฝีมือตัวเองซีฟู้ด นี่ปลาหมึก จิ้มซีฟู้ดไปเลยนี่ อืม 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 อร่อย พี่ตู่ไปนั่งทาน เด็กๆก็ทานได้ ไม่ต้องจิ้ม แต่จิ้มมันจะอร่อยเพราะพี่ตู่ทอดก็ใส่แป้งไปปนหน่อยๆไง อืม มันเข้ากันกับผัก อืม อืม ไม่หรอกปลาหมึกเนี่ย ผัดเผ็ดมันจะเหนียว ขนาดทอดยังเหนียวเลยแต่มันอร่อย อืมปลาหมึกสำหรับเขาไว้ปิ้งไว้อะไร น้ำจิ้มสุดยอดเลยเพื่อนๆจ๋า มา มาทานปลาหมึกทอดด้วยกันจ้ะ ผักด้วยอืมอร่อย อืม พี่ตู่ก็ จะไปทำอาหาร ให้แฟนเป็นอาหารฝรั่ง ตู่ไม่ทานนะคะหรอก ปลาหมึกนี่ก็สุดยอดแล้ว อือหือ คำสุดท้ายนะจ๊ะ ผักคำใหญ่ๆ อืม อร่อย อาหารง่ายๆกินง่ายๆ เผ็ดเหงื่อแตกเลย แป้ง เหนียวหน่อยๆมันไม่กรอบหรอก เพราะมันเป็น ปลาหมึกสลัดทอด ส่วนมากเขาจะใส่แป้งแป้งกอกีเยอะๆพี่ตู่ไม่ชอบ มันเหมือนกินแป้งล้วนๆ กินตัวปลาหมึก ผัก กาดหอมอร่อย จะซื้อมากอเบ้อเลย ซื้อมาไว้แอมปลาหมึก เห็นไหม พูดไป กินไปคุยไปก็ไม่อยากหยุดบางคำนะจ๊ะ โอเคจ้ะ สุดยอด มาลองทำกันนะจ๊ะ จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเองจะอย่างนี้เลย ของแท้ เผ็ด ปลาหมึกอร่อย ทานน้ำแก้วนะ เฮ้ย สุดยอดจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพื่อนยูทูบเบอร์ทุกคน ตู่ก็ต้องขอตัว ก่อนนะจ๊ะ ไปทานปลาหมึกต่อจ้ะ ไปทำทานกันนะจ๊ะ ถ้าไม่ถ้าคนเบื่ออาหารก็ ทานพี่ตู่ก็ทอดมัน ทอดมันปลากายโอ้ย ทานกับข้าวสุดยอดเลย วันนี้ก็นึกขึ้นมาก็ไม่อยาก ไม่ยังไม่อยากข้าว แล้วก็ไปหา ออกไปหา ของทานเล่นๆ แต่มันก็อิ่มแหละ ก็ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเอามาหั่น หั่นเป็นวงแหวนเนี่ย แล้วก็เอามาทอด ถ้าใครชอบแป้งกับแป้งโกกิก็เอามาชุบกับแป้งโกกิก็ได้ค่ะ เอามาทอดกรอบๆพี่ตู่อยากทานปลาหมึกเหนียวๆหน่อยๆ แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดทำด้วย ด้วยฝีมือพี่ตู่เอง แค่นี้ก็สุดยอดแล้วจ้ะ โอเคนะจ๊ะ พี่ตู่ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ แม่ติ๊กจ๋าขอบคุณมากๆนะจ๊ะ ที่มาช่วยดันดันพี่ตู่แล้วให้แล้วก็บอกเพื่อน เอ่อเพื่อน YouTube ของแม่ติ๊กมาช่วยดันพี่ตู่ ต้องขอพระขอบพระคุณมากๆจ้ะ นะจ๊ะ แล้วก็เพื่อนใหม่ด้วยนะจ๊ะ ที่เข้ามาทักทายกัน มากดไลค์กดแชร์ ให้พี่ตู่ พี่ตู่ต้องขอ ขอบพระคุณมากๆจ้า พี่ตู่ก็มีกำลังใจแล้วตอนเนี้ย จริงๆแม่ติ๊กก็ช่วยเหลืออยู่ตลอดเป็นห่วงพี่ตู่ตลอด ขอขอบพระคุณมากๆจ้า ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เอาไว้ดูคลิปหน้าต่อนะจ๊ะ บ๊ายบาย ส่งท้ายจ้า ปลาหมึกทอด น้ำจิ้มซีฟู้ดฝีมือพี่ตู่จ้ะ โอเคจ้า